Boneka.
อันนี้คือร้องเพลงเหรอเอาล่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า My Singing Brainrot อะนะ ซึ่งเป็น map ที่เราจะเอาพวก brainrot จากในอินเทอร์เน็ตต่างๆ มาร้องเพลงนะ ซึ่งทำไมผมต้องมาเล่น map อย่างนี้ เอาหน่อยตามกระแส <laughs> อ่ะ มาแล้วไข่สองฟอง ตัวแรก อ๋อ เดินเดินไปแตะเพื่อเอาเงินได้ ขอตัวอื่นได้ปะไม่ใช่ทุงทุง โอ้มันคือ My Singing Monster แหละ อุ้ย Flame Egg รีบรีบเอาตังมา อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ขยายได้โห5 ล้าน5 ล้าน ถอนหญ้าเฉยๆ rare egg ทุกคนเก็บตังค์ซื้อ rare egg แต่ช่างมันเราต้องเก็บตังค์ซื้อ common ก่อน โอ้ยมันจะนานไปไหมเนี่ย งั้นเราข้ามไปตอนที่เราได้ rare egg กันเลยเนาะ ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว โอเคมา rare egg มันต้องใช้เวลาการฟักนานแน่เลยชิบหาย10 วิโอเคก็ยังดีนะมันจะมีตัวอะไรอีกไหมอันนี้น่าจะเป็นการทำเงินหลักของเรา เพราะมัน rare เลยนะ ระดับ rare เลยนะ โอเคโอ้โหทำตังค์ได้เยี่ยมมากเลยอะเยี่ยมยอด ยอดเยี่ยมโอ้โหไอพวกทุ้งเอาออกไปไกลๆ ทุบตัวพวกมันแตกเลยมันอันนี้เป็นเงินหลักของเราแล้วโอ้เราไม่ต้องการพวกเองแล้วไอ้ทุ้งเอ้ยลาก่อน เอาไปขายได้ไหมอ่ะ ไม่อยากเอามาถืออย่างงี้ แล้วดูหน้ามันดิ epic อย่านะ เปิดเร็ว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 กูจะซื้อ โอ้โห กาลัมโอ้10 ต่อวิเออเออก็ยังดี Epic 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 อย่า epic ไอ้ควายสั่งนะโอ้ยมึง8 บาท โอ้มึงกากมาก Flame Egg โอ้ตัวใหม่มาแล้วอุ้ยตังเยอะได้ตังเยอะอู้ดีว่ะ ยิ่งหายากยิ่งตัวใหญ่ คิดว่านะ อยากได้ไข่ดีๆอ่ะ ได้เป็นแบบ golden diamond ก็ได้เอามาให้กูเหอะขอร้อง เบื่อไอตัวเกลือเหี้ยเนี่ย เกลือมันเปิดได้บ่อยมากเลย แล้วมันกากอ่ะ คนรู้ผมรู้ ใครจะรู้ล่ะว่ามันกากใช่ไหม เราเปิดมาแล้วมันกาก จะได้ไปเจ้ามึงไปจำนำแน่ โอ้ Flame Egg มาแล้ว เย่เก็บตังค์อย่างนาน ไหน 5 นาที โอ้ this game โอเค คลิปนี้ก็ต้องจบไปกันแล้วนะสำหรับ map My Singing Brainrot ซึ่งเป็น map สัตว์เลี้ยงร้องเพลง แต่เป็น brainrot ร้องเพลงนะ ก่อนที่จะปิดคลิปเรามาเปิดไข่ใบนี้ก่อนซึ่งเราต้องรอใช่เราก็ต้องรออีก เรามาเปิดไข่กันเลยเนาะ เย่มา โอ้มีตัว อุ้ยเอา เดี๋ยวนะ นี่มึงนี่ มันได้ของซ้ำ